ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง สิกขาสาม ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับสกทาคามี หน้าที่ 25 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 20 หน้าที่ 303 ข้อที่ 529 ภิกขุทั้งหลาย สิกขาสามนี้ สิกขาสามอะไรบ้าง คือ อธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลาย ก็อธิศีลสิกขาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศีล สำรวมแล้วด้วยความสำรวมในปาฏิโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นภายในโทษทั้งหลาย แม้มีประมาณน้อย สมาทานศึกษา อยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่า อธิศีลสิกขา ภิกขุทั้งหลาย ก็อธิจิตตสิกขาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เพราะสงัดจากกามและ อกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌาน มีวิตกวิจาร มีปิติ และสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เพราะสงบวิตกและวิจารเสียได้ จึงบรรลุทุติยฌาน อันเป็นเครื่องผ่องใส แห่งจิตในภายใน ให้สมาธิเป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร มีแต่ปิติและสุข อันเกิดจากสมาธิ แล้วแลอยู่ เพราะความจางคลายไปแห่งปิติ จึงอยู่อุเบกขา มีสติ มีสัมปชัญญะ และย่อมเสวยสุขด้วยกาย จึงบรรลุตติยฌาน อันเป็นฌานที่อริยะทั้งหลายกล่าวว่า ผู้ได้ฌานนี้ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข เพราะละสุข และทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไป แห่งโสมนัส และโทมนัสทั้งหลายในกาลก่อน จึงบรรลุจตุตฌาน อันไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีแต่สติ อันบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขา แล้วแลอยู่ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่า อธิจิตตสิกขา ภิกขุทั้งหลาย ก็อธิปัญญาสิกขาเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติ ให้ถึงความดับทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่า อธิปัญญาสิกขา ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลสิกขาสาม